5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที วันนี้ผมอยากชวนทุกคน มาสร้างช่วงเวลาดีๆใน 5 นาทีด้วยกันครับ สวัสดีครับ 5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาทีนะครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาสร้างช่วงเวลาดีๆใน 5 นาทีด้วยกันนะครับ สำหรับท่านไหนที่มีคำถามหรือว่าอยากจะแชร์ไอเดียต่างๆเนี่ยสามารถส่งคำถามหรือไอเดียเข้ามาใน inbox ได้เลยนะครับ วันนี้เนี่ยอยากจะชวนทุกคนมาสร้างช่วงเวลาดีๆใน 5 นาทีกับไอเดียเรื่องวิธีการเขียนบทความในสไตล์ตัวเองนะครับ จริงๆต้องบอกว่าทักษะในการเขียนเนี่ยถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากโดยเฉพาะในยุคที่การสื่อสารเนี่ยมีหลากหลายนะครับการเขียนก็เป็นหนึ่งในวิธีการที่ทำให้เราสามารถที่จะ express ตัวเองสื่อสารตัวเองให้เรา เล่าเรื่องของตัวเองเนี่ยได้ดีมากเลยนะครับ เนื้อหาเหมือนกันวิธีการเขียนต่างกันเนี่ยสร้าง ความน่าสนใจ ได้ต่างกันเยอะมากนะครับแล้วก็ทักษะในการเล่าเรื่องผ่านการเขียนเนี่ยก็ถือเป็นอีกทักษะหนึ่งที่ต้องบอกว่ายิ่งฝึกยิ่งเก่งนะครับมันเป็นอะไรที่เป็นการรวมเอาหลายๆทักษะหลายๆศาสตร์เข้าด้วยกันนะฮะแล้วก็ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปได้เยอะด้วยนะครับ วันนี้ผม มาแชร์แล้วกันว่าที่ผมใช้เยอะๆในการเขียนเนี่ย มาจากอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งแน่นอนครับก่อนจะเขียนได้เนี่ยเราต้องมี input ก่อน การเขียนเนี่ยถือว่าเป็น output แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะต้องมี input ก่อนเนี่ยเราก็ต้องหา input เยอะๆนะครับ ก็แล้วแต่ความถนัดบางคนชอบอ่านหนังสือบางคนชอบดูคลิปดูซีรีส์ต่างๆนานา บางคนชอบคุยกับคนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น input ประเภทไหนก็ตามเนี่ยสามารถนำมาเป็น วัตถุดิบนะฮะในการผสมผสานบทความ ต่างๆที่เราอยากเขียนเนี่ยออกมาได้อย่างดีเลยทีเดียวนะฮะเป็น input ที่ดีนะครับ ทีนี้เนี่ย input เหล่านี้เนี่ยความสำคัญของมันก็คือว่าเราจำเป็นจะต้องจับใจความในเรื่องที่เราอยากจะเล่าให้ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราฟังมาจากหลายๆแหล่งสมมุตินะครับอ่านบ้างฟังบ้างคุยกับคนนู้นคนนี้มาบ้าง แล้วเรารวบรวมทั้งหมดนี้มาเขียนเนี่ยการจับใจความจึงเป็นประเด็นสำคัญมากนะครับ การจับใจความเนี่ยผมคิดว่าเป็นเทคนิคที่จำเป็นจะต้องฝึก ผมใช้วิธีการจับใจความโดยการจด นะครับจดหรือว่าวาดด้วยซ้ำบางทีเนี่ย เวลาเรา จดเนี่ยนะฮะมันกลับมาอ่านแล้วมันดูเยอะเกินไป บางทีวาดอย่างเดียวเนี่ยก็ ช่วยให้เนื้อหาเหล่านั้นเนี่ยมันไม่กระจัดกระจายแล้วก็ไม่ต้องออกแรงเยอะแล้วก็ต้องหมายความว่ายังพอมีพลังการโฟกัสเนี่ยมันจะไม่หายไปด้วยนะครับผมยกตัวอย่างเวลาเราไปฟังงานสัมมนาแล้วกันนะครับ เวลาเราไปฟังงานสัมมนาเนี่ย ถ้าเราจดทุกคำพูดที่วิทยากรพูดเนี่ยนะครับเราก็จะไม่ได้ทำอะไรพอดีนะฮะแล้วบางทีเราจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยเพราะว่าเราจะใช้สมองไปกับการจดซะเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องมีเทคนิคครับ บางคนก็ใช้วิธีการจดแบบย่อก็มีนะครับบางคนบันทึกเทปไว้บันทึกเสียงไว้แล้วก็นำมาถอดก็มีนะฮะแต่ว่าที่ผมใช้เยอะที่สุดเนี่ยคือการวาดรูปผสมกับการเขียนนะฮะ ซึ่งการวาดรูปเนี่ยบางทีมันอธิบายเรื่องราวที่มันยากๆเนี่ยให้จบได้ภายใน รูปเดียวนะครับเช่นสมมุติว่าเราบอกว่าเรามีเนื้อหาสำคัญ3อย่างนะฮะที่มันจะต้องรวมกันเพื่อที่จะทำเรื่องนี้ให้สำเร็จเนี่ยการวาดวงกลม3วงมาซ้อนกันแล้วก็เขียนรายละเอียดนิดๆหน่อยๆเนี่ยเวลาเรากลับมาทบทวนอีกครั้งนึงเราก็พอรู้นะครับว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นกระบวนการนี้เนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่แล้วแต่ถนัดเลยผมเป็นคนชอบ ใช้สมุดกับปากกาหลายๆสีนะฮะถ้าเกิดว่าอยู่ที่โต๊ะทำงานเนี่ยจะมีสติกเกอร์ด้วยนะฮะแปะอันที่สำคัญสำคัญไว้นะฮะบางทีการทำอย่างนี้เนี่ยนอกจากว่าจะช่วยให้เรากลับมาทบทวนแล้วเนี่ย มันช่วยเรื่องของความสนุกสนานด้วยนะครับในการจดเพราะว่าถ้าเกิดว่าจดแล้วเบื่อเบื่อเนี่ยบางทีก็อาจจะลำบากนะครับทีนี้พอเราได้วัตถุดิบมาแล้วเนี่ย เราก็ต้องกลับมาทบทวนแล้วก็ประมวลผลมันอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเขียนออกมาเป็นบทความนะครับขั้นตอนนี้เนี่ย ผมคิดว่าสำคัญที่สุดคือการออกแบบก่อนว่าบทความของเราจะมีโครงสร้างอย่างไรบ้างวิธีการเล่าเรื่องเนี่ยมีหลายแบบนะครับเล่าเรื่องแบบภาพยนตร์เนี่ยก็จะมีหลายแบบเช่นสมมติเรานึกถึงภาพยนตร์เนี่ยตอนแรกอาจจะมีปัญหาปัญหาหนึ่งนะครับแล้วมันก็ถูกทวีความรุนแรงขึ้นไปจนถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วก็มีอะไรมาแก้ปัญหา แล้วก็จบได้นี่ก็เป็นวิธีการเล่าเรื่องแบบหนึ่ง นะครับ ซึ่งเราก็ต้องวางแผนกันว่าเราจะเล่าแบบไหนเราต้องการตรงไหนที่เราจะเน้นนะฮะเราจะเปิดเรื่องด้วยอะไรด้วยความเรียบๆเป็นเรื่องเล่าเรียบๆหรือว่าเปิดด้วยความตื่นเต้นเลย บางคนเปิดเรื่องด้วยบทสรุปเลยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ค่อยๆเล่าที่มาของมันบางคนเปิดเรื่องด้วยคำคม เพื่อเป็นการที่จะเหมือนปูพื้นให้กับผู้อ่านเนี่ยเข้าใจก่อนว่าประเด็นที่กำลังอยากจะเขียนเนี่ย จะเขียนเรื่องอะไรนะครับ คำถามคือเขียนบทความเสร็จแล้วเอาไปทำอะไร ถ้าเกิดว่าคุณเขียนอย่างต่อเนื่องเพียงพอเนี่ยนะครับคุณก็อาจจะเป็น Content Creator ที่สามารถเอาบทความพวกนั้นเนี่ยไปสร้างรายได้ก็ได้นะฮะ ไปทำเป็นหนังสือก็ได้นะครับหรือคุณอาจจะเอาบทความพวกนั้นเนี่ย ใช้งาน ในองค์กรของตัวเองก็ได้นะครับถ้าเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยพวกนี้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วนะการเขียนเนี่ยนะครับ มันมี ลักษณะของการถ่ายทอดที่ต้องบอกว่าทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะตกผลึกความคิดต่างๆแล้วการเขียนเนี่ยเป็นวิธีการเอาของที่มันขยุกขยุยอยู่ในสมองเราเนี่ยออกมาเป็นเรื่องราว ที่ดีที่สุดละผมว่าสำหรับผมนะดีที่สุดแล้วนะครับคือมันสามารถที่จะเรียบเรียงออกมาแล้วก็ทำให้เราเข้าใจสิ่งที่มันอยู่ในสมองเราได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอยากเชียร์ให้ทุกคนเขียนครับไม่ต้องเขียนเพื่อที่จะมุ่งหวังว่าจะต้องออกมาเป็นหนังสือหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้แต่เขียนไว้บันทึกให้กับตัวเองเอาไว้อ่านแค่นี้ก็คุ้มค่ามากแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes goodtime นะครับเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
5 minutes goodtime.